สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับเมื่อคืนหลังจากที่ได้ฉีดยาไปเมื่อวานในช่วงเช้านะครับเป็นยาคุมค่าข้าวในช่วงเก้าวันนะครับก็วันนี้ข้าวซิซิเนียสิบวันแล้วนะครับเมื่อคืนฝนตก นะครับก็มีน้ำเป็นแอ่งๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวต้อมจะอัดน้ำนะวันนี้ เนี่ยครับ เริ่มมีน้ำเดี๋ยวอัดน้ำอัดก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับหญ้าเนี่ยเดี๋ยวต้องคอยดูว่าจะอยู่ไหม เพราะว่าหญ้าในรอบนี้โคตรเยอะเลยครับเยอะ นะครับก็เดี๋ยวต้องดูก่อนถ้าไม่อยู่ยังไงเดี๋ยวต้องมีเก็บนะครับแต่ดูแล้วต้องอัดให้มิดเลยน้ำอ่ะ ให้ท่วมให้ท่วมอ่าข้าวเลยนะครับเพราะว่ายาบางตัวนี่อัดได้บางตัวอัดไม่ได้นะ ก็ต้องสอบถามทางร้านดูด้วยนะครับหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับขนาดว่าต้อมมาปล่อยน้ำท่วมไว้ตั้งนานนะ นะครับหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะ เนี่ยครับน้ำก็เริ่มมี ก็ปิดหัวคะนาไว้เมื่อคืนนะครับเพราะว่า มันมืดมาก็กลัวฝนตกอย่างนี้แหละครับแล้วก็เขาจะล้างยาเนาะแต่ถ้าอัดไว้อันใครอันมันแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าท่วมยังไงหญ้าก็ไม่ขึ้น นะตรงไหนต่ำๆก็เดี๋ยวก็จะประเด็นก็คือว่าต้องต้องดูเรื่องหอย นะครับหอยเนี่ยเห็นไหม หอยค่อนข้างที่จะอ่าเยอะนะครับข้าวก็พอได้สิบวันก็เห็นเขียวขึ้นมาอย่างนี้ก็อุ่นใจหน่อยตอนแรกโดนฝนมาห้าวันนะครับข้าวนี่แย่มากเลยห้าวัน นะครับพอมาเห็นเขียวงี้แล้วโอเคเลยเดี๋ยวรอประมาณนะครับ สิบกว่าวันอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวอัดน้ำเสร็จแล้วอาจจะได้ใส่ปุ๋ยในรอบแรกนะครับในประมาณสิบแปดวันนะครับไม่เกินยี่สิบวันต้อมอาจจะกระแทกปุ๋ยรอบแรกก่อนนะครับเดี๋ยวดูข้าวนะครับเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ที่เป็นม่วงๆเดี๋ยวก็ต้องซ่อม เพราะว่าที่มันเป็นมันเกิดจากที่ว่าฝนตกบ่อยจัดแล้วก็ขี้โคลนข้าวจมเลนนะครับเน่า แล้วฝนฝนกระแทกเยอะเกินปกติอันล่างไม่มีปัญหาเลยนะอันเนี้ย อันนู้นก็มีปัญหาที่เดิมครับข้างหลังตรงนู้นตรงโม่งเก่า นะครับก็เดี๋ยวจะอัดน้ำจะดึงน้ำสะใส่ดูนะครับวันนี้ก็ อันใหญ่ก็คงจะเต็มไวอยู่นะเพราะว่าพื้นเขาเปียกอยู่แล้วนะครับเมื่อวานขนาดฉีดยานะต้องบอกว่าโอ้ลม ลมกว่าทุกรอบเพราะว่าเหมือนว่าหมักไว้เป็นเดือนเลยครับ นี่ก็ไล่เดี๋ยวไล่ดูปิดร่องนงร่องน้ำให้ดีๆให้หมดแล้วก็เดี๋ยวดึงอัด อย่างน้อยก็ประมาณ สองถึงสาม วันเนาะเพราะว่าต้อมดึงน้ำออกหน้าสามนะครับไม่ใช่หน้าใหญ่หน้าสามก็อาจจะ สองสาม วันนะครับเพราะน้ำก็ไม่เยอะ นะครับก็เดี๋ยวคอยดูเรื่องหญ้าอย่างเดียวตอนนี้เพราะว่าหญ้าค่อนข้างที่จะหนานะครับฉีดยาไปเมื่อวานแล้วนะครับ ก็เรื่องหอยนี่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องช่วงของที่ว่าเราจะอัดน้ำนะครับเราก็ต้องดูแต่ว่าในช่วงก่อนที่ต้อมจะอัดน้ำเนี่ยอ่าช่วงนั้นนะมีนกมาลงนี่นี่นี่นกแบบนี้ มีนกมาลงนะครับ นกตัวใหญ่นกปากอ่างลงนะครับ ก็ หอยเบาเยอะนะครับ แต่ในแปลงของต้อมนี่หญ้าลิเกกับพวกกกอะไรจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงถ้ายังไงนะครับ ว่าอัดน้ำแล้วเป็นไง เพราะว่าต้อม อาจจะอัดน้ำสองสามวันแล้วก็รอดูนะครับ ไม่เกินไม่เกินยี่สิบวันต้อมน่าจะได้ใส่ปุ๋ย ประมาณสิบแปดวัน ไม่สิบห้าก็สิบแปดวันเดี๋ยวต้องดูก่อน นะครับ เดี๋ยวจะดูปุ๋ยมาใส่กระแทกช่วงแรก เนี่ยครับ ก็ถ้าพื้นเปียกอย่างนี้อัดน้ำได้เลย ฉีดยาถามว่าฉีดยาคุ้มค่าเนี่ยอย่างน้อยต้องเอาไว้ สองถึงสาม วันใช่ไหมสมัยก่อน ที่เอาไว้นานเพราะว่าอยากให้ใบมันเหลืองสักหน่อยนึงแล้วเราก็รวบน้ำแต่ถ้าในกรณีที่ว่าเราฉีดเช้าแล้วเย็นฝนตกเนี่ย เราก็รวบน้ำได้เลยปิดหัวคะนารวบน้ำอัดน้ำให้เยอะนะครับยังไงเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ตายแล้วหลุดก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ ดูที่พื้นที่ด้วยว่าถ้ามันเป็นโคกเป็นสูงเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาตรงนั้น นะครับ แต่ที่สำคัญคือดูตัวยา ถามทางร้านว่าอัดได้ไหมนะครับ ถ้าอัดได้เราค่อยอัดนะครับ แต่บางตัวมันแดงนะครับ บางตัวมันไม่แดง แต่เดี๋ยวนี้ร้านขายเนี่ยอ่าส่วนใหญ่เขาจะเอามาแบบไม่แดงแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าแดงเนี่ยมันก็ ถามว่ามันหายไหมมันหาย เดี๋ยวมันก็ฟื้นนะครับ แต่มันก็กว่าจะฟื้น มันก็ช้าหน่อยแล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะฟื้นแล้วกว่าจะกว่าจะฟื้นมันช้าอากาศมันหนาว นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆดูกันอีกทีนะสำหรับซิซิเนียนะครับสิบวันแล้วนะครับ วันนี้ไงก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเลี้ยงรากกระชากกอนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามมาข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก